สปสช. เขาได้แจ้งประชาสัมพันธ์นะครับ เชิญชวนผู้ประกันตน ดูแลสุขภาพ รับบริการสุขภาพดีป้องกันโรคตามชุดสิทธิประโยชน์ฟรีนะครับ ดังนี้นะครับก็คือสามารถที่จะรับบริการสร้างเสริมสุขภาพ และป้องกันโรค 24 รายการ ตามชุดสิทธิประโยชน์จากสปสช. ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือบัตรทอง 30 บาทได้ด้วยได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะรับบริการตรวจสุขภาพประจำปี 14 รายการ ตามชุดสิทธิประโยชน์จากประกันสังคมได้นะครับ โดยผู้ประกันตนนะครับสามารถเข้ารับบริการง่ายๆ ได้ดังนี้เลยนะครับใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับที่หน่วยบริการสถานพยาบาลในระบบประกันสังคม ที่ร่วมเป็นหน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ประเภทหน่วยบริการที่รับการส่งต่อเฉพาะด้านสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคนะครับ หรือเช็คสิทธิ์ รับบริการได้ที่แอปพลิเคชันเป๋าตัง เมนูกระเป๋าสุขภาพ แล้วเลือกสิทธิสุขภาพดีป้องกันโรคก็ได้นะครับคุณผู้ชมอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ โทรได้ที่สายด่วนประกันสังคมหมายเลข 1506 สายด่วนสปสช 1330 ไลน์สปสชนะครับ @nhso ก็ได้นะครับ หรือที่ Facebook สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ตรงนี้สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ